DM ร้างมาก พระเอกหน้าหล่อสถานะโสดสนิท เปิดใจแล้วสาวๆจีบได้ ครองตัวเป็นโสดมาพักใหญ่แล้วสำหรับพระเอกเจ้าเสน่ห์เจษเจษฎ์พิพัฒน์ตั้งแต่เลิกรากับนางเอกร่วมช่อง จนฝ่ายหญิงตอนนี้เปิดตัวรักครั้งใหม่ไปแล้ว หนุ่มเจษก็ยังไม่มีข่าวคราวเรื่องความรักออกสื่อให้เห็นอีกเลย ล่าสุดได้เจอหนุ่มเจษก็ไม่พลาดขออัปเดตสถานะหัวใจกันสักนิด ตอนนี้โสดจริงหรือเปล่า ก็ได้คำตอบว่ายังโสดร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ค่อยเหงา เพราะให้เวลากับการทำงาน แต่ก็ยังอยู่ในโหมดเปิดใจไม่ได้ปิดกั้น แม้มุมมองความรักจะเปลี่ยนไปมากก็ตาม ส่วน DM ร้างมากไม่มีใครทักมา เช็คดีแล้วไม่มีจริงๆ แต่ถ้าจะมีใครจริงๆ ไม่ชอบโดนจีบ ถนัดจีบก่อนมากกว่า